สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านในวันฝนตก หลายๆคนนะคะ ก็รู้สึกดีที่วันนี้ฝนตก หลายๆคนก็รู้สึกไม่ดีวันนี้ฝนตก ใช่ไหมคะ คนเรามีความต้องการ มีหน้าที่ มีภาระการงานที่ต่างกันออกไป ไม่ได้มีเป้าหมายชีวิตที่เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะทำอะไร มันก็เป็นธรรมดาที่มุมมองชีวิตจะคิดต่างกันไปบ้าง แต่ถ้าเราทุกคนเข้าใจความรู้สึกเหมือนคนอื่น เหมือนที่เราอยากให้คนอื่นเข้าใจความรู้สึกของเรา เข้าใจเขา เข้าใจเรา ว่าทุกคนก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกันไป ถ้าเราคิดแบบนี้การทำงาน ก็คงจะลดการกระทบกระทั่ง แล้วก็ลดปัญหาที่จะเกิดเข้ามาได้น้อย แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ